เรียนท่านประธาน สภาที่เคารพผมเชิดชัย ตันติศิรินทร์นะครับ ก็ยังติดใจนะครับเพราะว่าผมดูแล้วกรรมการ ที่อื่นอีกเจ็ดคนเนี่ยมันเป็นคนละสาขานะครับเชี่ยวชาญด้านขนส่งทางรางด้านวิศวะด้านวิทยาศาสตร์ด้านคุ้มครองผู้บริโภคด้านกฎหมายหรือด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางรางที่เป็นประโยชน์ซึ่งอันนี้หลากหลายมากนะครับ ผมเห็นด้วยกับท่าน กรรมาธิการวิสามัญนะครับว่าคนที่ดังๆมีชื่อดร.อเนกเงี้ยได้แต่ปัจจุบันนี้คนเก่งเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะวิชาชีพที่เฉพาะเนี่ยนะครับ มีความรู้เยอะเลยนะครับเปิดโอกาสให้เขาเหอะแล้วก็ถ้ายังเสียดายคนที่เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์เชิญมาเป็นที่ปรึกษาอย่างที่ท่านจุติไกรฤกษ์ได้เสนอได้ครับเพราะผมอยากเห็นวัฒนธรรมที่ว่าอยากจะให้มีคนรุ่นใหม่พัดขึ้นมา ในสมาคมผ่าตัดหัวใจเนี่ยเราก็จะมีคล้ายๆอย่างนี้ครับอยู่สักสองวาระแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆคนเก่าๆก็ไปเป็นที่ปรึกษา ทางวิชาการมันก็จะได้ก้าวหน้าขึ้นไปครับขอบคุณครับ